สองวันนี้ก็ การเรียนของเราก็อาจจะเบาๆหน่อยนะครับวันนี้ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อว่า เราทำไมต้องส่งการบ้าน ส่งไปเพื่ออะไร แล้วส่งไปที่ไหน ส่งไปแล้วคนส่งจะได้อะไร แล้วถ้าคนไม่ส่งอ่ะ คุณจะมีทางไปได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนแล้วกันนะครับว่า เราส่งการบ้านกันแล้วเราได้อะไรกันบ้าง อ่ะทุกท่านคิดว่าเราส่งการบ้านแล้วเราได้อะไรบ้าง คิดว่าได้อะไรกันบ้างครับส่งการบ้าน
ได้รู้ว่าที่เราปฏิบัติอยู่ถูกต้องหรือไม่ หรือผลที่ได้อยู่ตอนนี้ถูกต้องหรือไม่ครับ
เป็นการอะไรครับเขาเรียกว่าเอาที่เกิดที่ตัวเองก่อนเป็นการทบทวนใช่ไหมครับ ทบทวนสิ่งที่เราปฏิบัติมา สภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ อ่า มันจะได้เป็นการทบทวนด้วยว่าเออวันนี้เราทำแบบนี้เอ๊ะแล้วเมื่อวานนี้มันเป็นไงมันไปชนกับเมื่อวานไหมอ่ะแล้ววันอื่นๆนะ มันได้สภาวะเดียวกันหรือเปล่า ก็เป็นการทบทวนตัวเราเองด้วยถูกต้องไหมครับ แล้วมีอะไรอีกครับ
ถูกครับ
นอกจากทบทวนละ มีอะไรครับ
เป็นธรรมทานค่ะ
อ่าก็อ่านั่นแหละก็ถูกครับ คราวนี้เราส่งสภาวะเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกับสอบอารมณ์นะครับ คราวนี้คนที่เขาเป็นรุ่นพี่ของ ของโยมเนี่ยเหมือนกับหลวงพี่เนี่ยหลวงพี่ก็เป็นรุ่นพี่ของโยม คือผ่านสภาวะแบบนี้มาแล้ว เมื่อผ่านสภาวะแบบนี้มาแล้วเขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อตอนนี้โยมมาถึงตรงนี้นะ สิ่งที่ โยมจะไปต่อควรจะสนใจจุดไหน แล้วก็แก้ไขตรงไหนให้มันมันมันจะได้ไปได้ถูกทาง เมื่อเราทบทวนแล้วก็ ต่อไปก็รุ่นพี่เขาก็จะชี้ทางให้แล้วนะครับว่าเราควรจะไปทางไหนนะครับ ว่าเราควรจะวางวางอารมณ์ยังไงอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น เวลาคนที่เขาทุกทุกท่านเนี่ยผ่านฌานที่หนึ่งมากันอยู่แล้วรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อลมหายใจหายเนี่ยเราควรจะเอาสติไปวางไว้ตรงไหน มันถึงจะเข้าประตูเข้าฌานที่หนึ่งได้
ครับ
ทุกท่านทราบใช่ไหมครับว่าเราจะต้องทำยังไงต่อ คราวนี้เมื่อทุกท่านทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเออเออเวลาเราทำแบบนี้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปได้แบบนี้มันจะได้สภาวะในฌานเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คราวนี้คนที่เขายัง ยังเข้าไม่เป็นเนี่ย เขายังงงๆอยู่เนี่ย ถามว่าในอนาคตเนี่ย เวลาเขาส่งสภาวะมาเนี่ยเราสามารถเป็นพี่เลี้ยงให้เขาได้ไหมครับ
เป็นได้ครับ
ใช่เพราะเราผ่านมาก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกให้เขาเอาสติไปวางตรงนี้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 อารมณ์เป็นแบบนี้แบบนี้ ก็สามารถที่จะไปจุดหมายเดียวกันที่เราเคยไปมาได้อยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ อ่ะแล้วก็เมื่อกี้อีกข้อหนึ่งเพื่อนบอกว่าให้เป็นธรรมทาน เป็นธรรมทาน เพื่ออะไรครับ คนหลังๆมาก็จะได้รู้แนวทางแล้วว่าอ๋อนี่เขาแก้กันแบบนี้ถ้า ง่วงนอนปุ๊บเออเขาจะใช้วิธีแก้กันแบบนี้ ฟุ้งซ่านเขาก็จะใช้วิธีแก้กันแบบนี้ อืม
ครับ
อ่ะ ปวดหลัง เป็นไงครับเขาเขาก็หาวิธีแก้กันได้อยู่แล้วใช่ไหมครับมันจะได้ทำให้ ข้อที่สี่ก็คือทำให้การปฏิบัติของเราเนี่ยไปได้เร็วขึ้น
นึกถึงว่าข้าวมันไม่ได้
อ๋อเออเที่ยงแล้ว
นึกถึงว่าข้าวมันไม่ได้ ไปซื้อมาเจ็ดร้อย แต่แล้ว
อ่ะอันนี้ฝั่งที่เราส่งการบ้านละ ทำให้การปฏิบัติของเราเร็วขึ้นเพราะว่า อ่า เมื่อเวลาทุกๆคนเนี่ยส่งการบ้านเนี่ย
อืม
เห็นไหมครับว่าสภาวะมันก็จะเหมือนเหมือนกันทั้งนั้นเลย ถ้าเราถ้าเราปฏิบัติได้ถูกนะครับ เห็นไหมครับอารมณ์มันก็จะเหมือนกันสติ อยู่ในระดับไหนเข้าเป็นแบบไหนสติชี้อยู่ตรงไหนอยู่ที่ทวารอะไรเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าคนที่ไม่ส่งการบ้านนะครับคุณจะต้องทำไงดี สิ่งที่คุณจะต้องหาคุณจะต้องหาอะไรครับ คือคุณจะต้องเดินด้วยตัวของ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 คุณเองนะครับ
ถามเอง
ใช่คุณจะต้องเดินด้วยตัวเอง สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คืออะไรครับ สติ คอยสังเกตเลยแต่ละวันมันเป็นแบบไหนแต่ละวันเป็นแบบไหนคุณจะต้องแยกแยะให้ได้สภาวะภายใน แยกแยะด้วยตัวเอง แล้วก็ระลึกให้ได้ด้วยว่าเออวันก่อนกับวันนี้มันแตกต่างกันยังไง เพราะคุณจะต้องเดินด้วยตัวเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมันจะเพิ่มขึ้นมาก็คืออะไรครับ ระยะเวลา
มันขึ้นไลน์มาให้หนู ไม่
นานแน่นอนครับอันนี้
ไม่โหลดหนู
เพราะคุณจะต้องลองผิดลองถูกจนกว่า มันจะมั่นใจจริงๆใช่ไหมครับว่าทางนี้มันไม่ใช่ทางที่ ผิด
ไม่รู้
อ่ะนอกจากระยะเวลาแล้วมีอะไรครับ
โคโค่
แล้วมันจะมาถึงเหรอ
รู้สึกว่านี้
อาจจะทำผิด
หลงค่ะอาจารย์
คุณจะต้องทดลองผิดลองผิดลองถูก ผิดถูกเนี่ยอยู่ที่ตัวของคุณเองละคุณแล้วก็คุณจะต้องทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกผิดผิดถูกถูกเนี่ยทดลองซ้ำๆเลย
ต้อง
เพื่ออะไรครับเพื่อความมั่นใจว่ามันไม่ผิดนะที่เราเดินมาเนี่ย
ต้องมีความอดทนสูงมาก
ใช่คุณต้องอดทนเลยใช้ระยะเวลาในนานเลยเนี่ยอดทน
หรือว่า ไม่มันลงอ่ะ
ฟังแหลงใช่ไหมฟังแหลง
ไม่ลงมันต้อง
ถ้าหลงก็ตัวใครตัวมัน
หมดบ้างเนาะ
เขาบอกมันลงเวลาเส้นจะขาดก็ได้
หลงแล้วกู่ไม่กลับด้วยค่ะพระอาจารย์
อ่า <laughs> ใช่ใช่ใช่ อาจจะไม่กลับก็ได้หลงแล้วก็หลงเลยก็มีแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าบางทีมันสภาวะภายในมันสังเกตได้ค่อนข้างยากหน่อย แต่ถ้าเราส่งการบ้านเรามาเป็นหมู่คณะเป็นไงครับ มันทุ่นเวลาไปเยอะมากใช่
เร็วขึ้นไวขึ้น
มันทุ่นเวลาไปเยอะเลยเพราะว่า อ่ะสมมติถ้าคนนี้ไปทดลองแบบนี้มาได้แล้วเขานั่นแหละนั่นแหละเขารู้วิธีได้แล้ว อ่ะอีกคนนึง อ่ะอ่ะสมมุติถ้าหากว่าในฌานเนี่ยมันมี คำตอบอยู่ทั้งหมดอยู่สิบคำตอบด้วยกันเนี่ยคุณก็แบ่งกันไปคนละ คนละข้อครับ ถูกต้องไหม
เป็นสภาวะที่หลากหลายขึ้นนะคะ
ใช่ช่วยช่วยกันหาแล้วคุณจะหาได้ไวขึ้นคนที่เหลือเป็นไงครับไม่ต้องหาแล้วอะไรไม่ต้องเสียเวลาแล้ว มาลอกได้เลยใช่
เลือกเลยค่ะ เลือกทางแก้เอาเลย
เลือกทางแก้เอาได้ตามสบายเลยง่ายๆเลยคุณไม่ต้องมานั่งลองผิดลองถูกด้วยด้วยตัวเองนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสภาวะแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่ แต่ถ้าเราวินิจฉัยเอง วินิจฉัยที่จิตเป็นไงครับมันแก้ง่ายกว่าไหม เราใช้จิตเป็นตัวตั้งก่อนเพราะจิตมันเป็นหัวหน้าแล้ว ใช้อารมณ์จิต
ถ้าจิตไม่เป็นกลางก็แยกไม่ได้อะค่ะอาจารย์
เดี๋ยวมันมีวิธีแก้อยู่ เดี๋ยวมันหาอุบายได้อยู่แล้วเพราะว่าเราวินิจฉัยจากตัวจิตได้อยู่แล้ว แต่ว่าช่วงระหว่างที่จิตมันยังไม่เป็นกลางมันก็อาจจะเอียงหน่อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราทำจิตเราเป็นกลางได้เราอยู่ฌานหนึ่งได้เราก็ สามารถที่จะพอช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
ค่ะ
อืมคราวนี้ความแตกต่างทั้งส่งกับไม่ส่งเป็นไงครับ มัน
ส่งดีที่สุดค่ะ
ใช่ ส่งเนี่ยมันจะดีที่สุดไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่า หลวงพี่จะตอบคนเดียวเดี๋ยวพอสภาวะที่โยมบางคนเคยเจอมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะช่วยกันตอบได้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเออแบบนี้เราเคยเจอมาแล้วเราเคยผ่านแบบนี้มาแล้วเออแก้แบบนี้นะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าผ่านมาแล้วก็อยากตอบค่ะ
ใช่ มันไม่ใช่ของยากแล้วใช่ไหมครับ ชั่วโมงบินใครดีก็คนนั้นก็ค่อนข้างที่จะส่งเคราะห์คนอื่นได้ด้วยอ่ะ ข้อที่ห้า อีกข้อก็คือ ผู้ตอบแล้วผู้ส่งก็ได้อานิสงส์มา ได้ความคุ้นเคยกันมากขึ้นมาก นะสนิทกันมากขึ้นแล้วกัน สนิทสนมกันมากขึ้น ได้สงเคราะห์กัน
มันจะลดทิฐิมานะด้วยได้ด้วยเจ้าค่ะ
ใช่ บางทีเวลาเราอ่านการบ้านของแต่ละคนเนี่ยจะรู้เลยว่าคนนี้พูดไม่หมดก็มี <laughs> จำได้ไหมครับเวลาตอนเราส่ง การบ้านแปลนิมิตเนี่ยบางคน บอกไม่หมดเพราะบางบางคนรู้ว่า มีบางคนแปลได้ถ้าเขาแปลได้เขาจะรู้อะไรครับ
รู้จิตของคนที่มีนิมิตอะค่ะ
ใช่ถูกต้องเขาจะรู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคุณ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับสิ่งสิ่งนั้น
แต่แต่ก็เหมือนกับเรารู้นะคะว่าเขาบอกไม่หมดอะค่ะอาจารย์
ใช่ถูกครับ
เรารู้ค่ะว่าเขาบอกไม่หมด
ใช่เราจะรู้ว่าเขาบอกไม่หมด
แล้วเราก็ ก็เลย แปลเลี่ยงๆเหมือนกันค่ะ
<laughs> อ่ะคราวนี้การบ้านเราส่งที่ไหนครับการบ้าน ส่งในนี้ใช่ไหมครับส่งในไลน์ใช่ไหมครับ ในไลน์กลุ่มก็จะมีกลุ่มนี้นี่สมาธิ แล้วก็รูปฌาน วิธีจะเข้าอ่ะนี่ เข้าได้จากการ copy link นี้ก็ได้หรือสแกน คิว อาร์ code นี้ก็ได้หรือ save คิว อาร์ code นี้ไปก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ อ่า คือมันมีปัญหาอันนี้อยู่อันหนึ่งหลวงพี่ เวลาหลวงพี่ copy link นี้เสร็จปุ๊บหลวงพี่ก็ไปแปะข้างนอกใช่ไหมครับเอาไปส่ง ต่างประเทศเข้ามากดลิงก์บอกว่า invalid เลยเข้าไม่ได้แต่หลวงพี่งงว่าเลยว่าโยมเคสเข้ามาได้ไง มีจากแคนาดากับที่ รัสเซีย แล้วก็ที่ออสเตรเลีย กดลิงก์ที่หลวงพี่ส่งไปให้เข้าบอกว่าเข้าไม่ได้
เป็นที่ซิมด้วยหรือเปล่าคะหลวงพี่
ไม่ทราบอันนี้นะครับ มันบอกว่าไอ้ไอ้เนี่ยกลุ่มเนี้ยมันไม่มี
อืม
เออ
ฮัลโหลค่ะหลวงพี่เหมือนกับตอนนี้มันไม่สามารถกดเข้าโดยตรงได้ค่ะ ต้อง copy link ไปไปไว้ในเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะหนูมันเพิ่งเป็นเมื่อเมื่อวันสองวันนี้ค่ะหลวงพี่
อืม
ต้อง copy link มันจะมีช่วงให้ copy ค่ะ แล้วก็ไปไปทิ้งไว้ในเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็กดเข้ามาอีกทีนะคะหลวงพี่แต่กด
อ๋อ
direct ไปจากไลน์มันเหมือนมันมีมีปัญหาค่ะ เพิ่งสังเกตตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
อืมอืมอืม อ่ะเวลาส่งการบ้าน
ตายแล้วอย่างนี้ถ้าเกิด โดนบล็อกออกแล้วจะเข้าไงคะเนี่ย
น่าจะหาทางเข้าได้อยู่
วันดีคืนดีโดนบล็อกออกแล้วไม่รู้จะเข้ายังไง ก้อยช่วยพี่ด้วยนะก้อย
อ่ะคราวนี้เวลาวิธีการส่งการบ้าน
โอเคค่ะ
คุณก็
ได้ค่ะ
เข้ามาส่งในกลุ่มอันนี้สมาธิแล้วก็รูปฌานเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มที่เป็น LINE Square นะครับ หลายๆท่านก็ทราบดีอยู่นะครับว่ามันเป็น LINE Square เพราะฉะนั้น LINE Square จะสามารถบริหารจัดการสมาชิกต่างๆได้ จุคนได้อยู่ประมาณสูงสุดได้ประมาณ ห้าพัน คนหลวงพี่ตั้งไว้ประมาณ ห้าพัน ตอนนี้ก็ของเรามีอยู่ประมาณสักพันหนึ่งได้แล้วมั้ง แล้วก็มีอีกอันหนึ่งกลุ่มนี้นะครับก็ทุกท่านสามารถส่งข้อความมาได้นะครับจะเป็น ข้อความการบ้านของคุณจะเป็นตัวหนังสือก็ได้นะครับหรือว่าเป็นข้อความเสียงก็ได้นะครับคุณส่งมาได้นะครับ หรือว่าจะส่งผ่านใน Zoom เลยก็ได้นะครับ ถ้าใครจะส่งการบ้านผ่านใน Zoom ก็ ก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ อ่ะจบแล้วครับวันนี้
หลวงพี่คิดจะรวมสองห้องนี้ไว้ด้วยกันไหมคะ
อย่าเลยโยมเอาไว้อย่างนั้นนะดีแล้ว เผื่อเป็นหลุมหลบภัยได้ เราก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่า เวลาเรามาฝึกฌานเรามาฝึกขี่ม้าแล้วเนี่ย ขัดกิเลสของเราเนี่ย
ทำไมมันดี
มันย่อมมีอุปสรรคเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ก็ต้องเห็นเลยนะข้างหลังไม่เห็นเลย
แต่มันไม่โชว์
มันไม่ชัวร์
อย่างเงี้ยเห็นบ่อยแน่เลย
มีใครสงสัยอะไรไหมครับเรื่องการส่งการบ้าน
ต้องต้องส่งทุกวันไหมคะ
ถ้ามันซ้ำโยมก็ส่งทุกวันก็ได้ครับ จะได้พี่เลี้ยงเขาจะได้รู้ว่าจะต้องแก้ยังไง ต่อให้สภาวะมันซ้ำเดิมๆก็ได้ครับหรือนั่นแหละเดี๋ยวเขาจะรู้แล้วว่าอ๋อแสดงว่าคุณทำซ้ำเหมือนเดิมนะ แสดงว่าคุณติดตรงไหนแน่เลยเดี๋ยวเขาจะหาวิธี แซะคุณออก มาจากมุมนั้นให้ได้ครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องส่งถึงหลวงพี่ คนเดียวนะครับ ในกลุ่มเนี่ยเก่งๆเยอะเนี่ยอย่างพี่โชคก็เก่งเนี่ยพี่นพก็เก่ง พี่สาวิตรีเนี่ยเก่งทั้งนั้นเลยเนี่ยโยมจีก็เก่งบอกให้แต่ละคนเนี่ยไม่ใช่โยมเอ็มเนี่ย
เก่งทุกคนเลยค่ะ
โอ้ยก็นั่นแหละก็ไม่ธรรมดาโยมก้อยก็รู้ รู้อยู่แล้วว่าเวลาจะเข้าเข้าสภาวะเข้าแบบไหน เพราะคนเหล่านี้เขาเข้ากันได้อยู่แล้ว สังเกตได้ไงวะครับว่าคนไหนที่จะช่วยเราได้ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับคนที่มีมงอยู่เนี่ย เนี่ยครับเขาจะช่วยคุณได้
ค่ะ สวมมงกันหลายคนอยู่
แจกเลยหลวงพี่รู้ไหมว่าหลวงพี่ ใช้วิธีการแจกมงเนี่ยจากอะไรรู้ไหมครับ
ไม่ทราบอ่ะ
หลวงพี่วัดกันใครเข้าฌานสองได้แจกให้หมด
อ๋อ
เพราะฌานสองมันเป็นฌานที่ยากที่สุดละ
ค่ะ
สามสี่เนี่ยหลวงพี่ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ สามสี่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ใช้อาศัยความอึดอย่างเดียวก็สามารถที่จะเข้าได้แล้ว มีใครสงสัยอะไรไหมครับการส่งการบ้าน ส่งกันเป็นอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ทำเป็นธรรมทานให้รุ่นต่อๆไปเขาดูแล้วกันนะครับว่าเวลาจะส่งเขาจะต้องส่งที่ไหน ชี้เป้าไว้ให้
แล้วมีกำหนดเวลาไหมคะ
กำหนดเวลาหมายถึง
ต้องส่งเฉพาะเวลาเท่านั้นเท่านี้
อ๋อนั่นแหละไม่จำเป็นเลยโยมไปปฏิบัติตอนไหนแล้วใช่โยมก็เอามาทิ้งแปะไว้ก่อนเลยเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวมีคนมาตอบอยู่ดีครับ
แล้วแต่สะดวกเลยใช่ไหมคะ
ก็พยายามสังเกตจากคำตอบของคนที่เขามีมง มงกุฎอยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณไป คนอื่นที่เขายังไม่มีมงมาตอบคุณอาจจะงงๆก็ได้นะครับเพราะว่าคนเหล่านี้เขา คือยังไงเขาก็รู้เรื่องนะครับเพราะว่าสภาวะมันเหมือนกันหมดถ้าถามว่าเอาคนที่มีมงกุฎมาเนี่ยทุกคนมาตอบคำถามเนี่ย อย่างเงี้ย เขารู้สภาวะของพวกคุณกันดีอยู่แล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยเขารู้สภาวะของคุณดีอยู่แล้วล่ะเพราะเขาผ่านกันมาหมดแล้ว ถ้าที่ไม่มีมงก็อาจจะงงๆหน่อย
โปรไฟล์
ใช่
เดี๋ยวแป๊บ
มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
ดูคุณนพพรยังดำน้ำอยู่เลยนะคะ
เจอเจอปูเจอปลาอะไรบ้างยัง
ยังยังไม่
โยมเนาะ
เอาเอาล็อบสเตอร์มาฝากบ้างนะ
เอาเอาที่ตายแล้วได้ไหมครับ อย่ากินสดเลย มันบาป
เอานี่นี่ไม่ได้พูดกันเล่นๆนะครับอันนี้มันพูดจริงอันนี้พูดกันจริงๆนะครับดำน้ำก็จะเจอ อ่าเจออะไรบ้างนะโยมเจอกุ้งเจอยังครับกุ้งเจอปลายังครับ เจอปูในนั้นมีปูจริงด้วย
ดีเจ็บน่าดู
มีปูมีปลาด้วยเอาเอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆนี่ไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้มีจริงๆครับมีจริง
อาจารย์บอกเลยค่ะ บอกอยากรู้ละ เหมือนแปลนิมิตใช่ไหมคะ เหมือนพวกไก่พวกนก
ใช่ลักษณะคล้ายๆกันโยมต้องไปหาเลื่อนเอา ข้างในนะมันมีสภาวะเหล่านั้นอยู่ใช่
อ๋อ
คือเวลาที่เขาใช้ที่มันเป็นรูปธรรมให้มันเห็นง่ายๆเพราะว่าสิ่งที่เราเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะมันเป็นนามธรรมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะคุยกันให้มันรู้เรื่องเราก็เอารูปธรรม
ค่ะ
มาคุยกัน มันก็จะเข้าใจได้ง่ายเพราะมันลักษณะของรูปธรรมบางอย่างอะอย่างปูเนี่ยลักษณะของเขาเป็นไงครับ
เดินเอียงเอียง
ใช่ครับลักษณะเด่นของเขาอะปูลักษณะมันคืออะไร
เขามีกล้ามค่ะ มีกล้ามเอาไว้หนีบ
ใช่ ไว้หนีบใช่เนี่ยแหละหน้าที่เขาไว้หนีบอย่างเดียว เพราะฉะนั้นลักษณะเวลาเราไปดำน้ำแล้วเราจะเจอ นามธรรมคือลักษณะของอะไรครับจิตที่มันวิ่งเข้าไปยึดเวทนาบ้างใช่
โดนบีบคั้นค่ะ
อืม
เห็นไหมครับนี่คือลักษณะของปู อันนี้เห็นชัดยังครับง่ายขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าศึกษาดีๆนะครับบางทีเขาก็ บาง บางที่เขาบอกว่าเออเนี่ยมันเรียนอย่างเงี้ยคือมันไร้สาระแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ไร้สาระเลยถ้าโยมมีสติปัญญาดูดีๆแล้วโยมจะรู้ว่าแต่ละอย่างเนี่ย ใน ถ้าใครเคยอ่านมิลินทปัญหาดูพระนาคเสนท่านอุปมาอุปไมยแต่ละอย่างนี่แบบวิจิตรพิสดารมากอะ